หมายเลขสี่สิบหมายเลขสิบหกหมายเลขเก้าหมายเลขสามสิบหกและหมายเลขยี่สิบสองค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ น้องเฟลลี่น้องลูกหวายน้องชินบีน้องนิรินและน้องแอลค่ะขอเสียงปรบมือให้เด็กๆด้วยนะคะ
ลูกหวายไปแล้ว นิลินนิลิน
รุ่นเล็กนะคะก็จำนวนเยอะกรรมการบอกว่าตัดใจเอาใครออกไม่ได้จริงๆกรรมการใจดีผู้จัดก็ใจดีนะคะแล้วก็ไปฟาดฟันกันต่อ เดี๋ยวก็ต้องไปคัดออกอยู่ดีนะลูกเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสอีกหนึ่งรอบในรอบชิงชนะเลิศนะคะฝึกมาให้เต็มที่เลยนะคะ ในรอบชิงชนะเลิศนะคะเราเจอกันวันที่สามสิบตุ